ส่งเป็นถ้าการบ้านก็หลวงตาบอกว่าให้กลับไปแล้วก็ให้แบบเอาโลกนะ <laughs> หลวงตาบอกว่าไม่งั้นจะไปติด ว่างไงใช่ไหมคะ แล้วก็ ก็ตอนกลับไปก็มีแบบติดว่างแล้วก็ออกบ้างก็เห็นเริ่มเห็นเป็นธรรมชาติแล้วก็เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยจิตของเราเนี่ยมันก็ทำงานทั้งวันเนาะถ้ามันไม่ส่งนอกมันก็ส่งในถ้ามันอยู่ในปัจจุบันมันก็ได้อะไรนิดนึงแล้วก็มันก็ส่งนอกส่งในเห็นอย่างเงี้ย ทั้งวันทั้งคืนหลวงตาแล้วก็เห็นว่าตอนเวลาเข้าไปในเห็นว่าเข้าไปว่างเนี่ยมันก็ เราก็เหมือนกับขังตัวเองเนาะทำไมเราถึงได้เข้าไปว่างก็เห็นว่ามันออกมาเนี่ยมันก็จะมีความกลัวนิดนึงเนาะความกลัวที่จะต้องรับรู้ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จึงเข้าไปอยู่ในความว่าง ตอนนี้ก็ เนี่ยค่ะก็เริ่มรับทุกข์เข้ามาเยอะแล้วพอรับทุกข์แล้วก็ความธรรมชาติมันจะเกิดขึ้นเห็นชัดขึ้นเนาะ เพราะว่ามันจะไปเห็นแค่ด้านหนึ่งไม่ได้มันต้องเห็นทุกด้าน แต่ก็ไม่ได้พยายามที่จะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้พยายามก็คือมันก็จะมีแหละที่มันไป โดยที่มันเป็นของมันจาก ที่มันเป็นน่ะเข้าไปปรุงข้างในบ้างเข้าไป ปรุงข้างนอกบ้างอะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมนุษย์เรามันก็มีแค่นี้จิตของมนุษย์เนาะ แล้วก็เห็นการปรุงวิจารณ์ ตลอดบ่อยค่ะหลวงตาก็พอเห็นบ่อยๆมันก็เป็นอย่างนั้นแม่ของมันธรรมชาติไหมเราไม่ต้องไปยึดมันเมื่อก่อนจะเข้าไปแบบอ๋อมันปรุงอย่างนี้มันอย่างนั้นใช่ไหมมันก็จะเข้าไปอยู่ตรงกลางเลยหลวงตา ตอนนี้ก็ ดูมัน พอเห็นก็ดูมันปรุงวิจารณ์ เข้าว่างออกบ้าง เพราะว่ามันยังมีตัวตน
มันเอาตัวเราเข้าไปดูติ๊กมัน
ใช่แต่มันยังมีตัวตนใช่
เอาตัวเราเข้าไปดู
เมื่อเช้ายังเห็นอยู่เลยว่าโอ้เป็นกรอบของตัวอยู่เลย
มันเอาตัวเราเข้าไปดู
อ่า
ถ้ามีตัวเราเข้าไปดูมันจะทุกข์นะ
อ่า
มันต้องปล่อยวางความเป็นตัวเราเข้าไปดูเหลือแต่รู้
เนี่ยหลวงตาที่แต่ว่ามันก็ยังเนี่ยที่ เนี่ยติดอยู่ก็คือว่า เห็นไอ้ตัวไอ้ผู้รู้ไอ้ตัวดูไอ้ผู้รู้ไอ้ตัวดูไอ้ผู้รู้ไอ้ตัวดูเนี่ยแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็ยังมีไอ้ตัวยึดอยู่เนาะ ตัวยึดตัวเราเนี่ย เห็นแข็งอยู่เลยแต่ว่ามันก็ต้องใช้สังขารตัวนี้แหละที่จะเข้าไป ทำอยู่ดีไม่ใช่เหรอหลวงตา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าเรายิ่งไปหากระบวนการหาเหตุผลเนี่ย เพื่อให้สิ้นความเป็นตัวเรามันจะยิ่งมีตัวเราซ้อนตัวเราเข้าไปเรื่อยๆ
มันซ้อนกัน
ตรงนี้เนี่ยใช่ไหมหมอเนาะ
เห็นซ้อนปล่อยซ้อนปล่อยซ้อนปล่อย
เนี่ยมันจะยิ่งเราจะไปยิ่งไปหาเหตุผลเพื่อจะให้สิ้นตัวเรา มันก็จะมีตัวเราซ้อนตัวเราไปเรื่อยๆ เพราะเราจะไปหาแต่อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเนี่ยมันจะยิ่ง การวิเคราะห์ทั้งหมดอะเราจะวิเคราะห์เพื่อให้สิ้นตัวเรา แต่การที่เราไปวิเคราะห์เพื่อให้สิ้นตัวเราแสดงว่า
มีตัวไง
มีตัวเราเนี่ยเข้าไปวิเคราะห์เพื่อให้สิ้นความเป็นตัวเรา ตรงนี้สำคัญมากนะ แต่ธรรมชาติแท้ๆเนี่ยมันมีแต่ธาตุมารวมกันเป็นขันธ์ห้ามันไม่มีตัวเรา
ก็จึงเห็น
ธรรมชาติแท้ๆเนี่ยมันมีแต่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ แล้วก็ธาตุรู้ มารวมกันเป็นขันธ์ห้าถ้าบวกอากาศด้วยก็เป็นรวมเป็นหกธาตุ เนี่ยมันมีแต่ธรรมชาติมารวมกันเป็นขันธ์ห้าแล้วก็มีการกระบวนการทำงานแค่นี้แหละมันไม่มีตัวเราอยู่ในธาตุใดธาตุหนึ่ง ดังนั้นถ้าเราเนี่ยเอาตัวเราไปวิเคราะห์เพื่อ ให้สิ้นความเป็นตัวเรา มันก็จะผิดกระบวนการของธรรมชาติแท้ๆเพราะกระบวนการธรรมชาติแท้ๆมันไม่มีตัวเราแต่เรากลับ
โอเค โอเคเข้าใจละ
จะเอาตัวเราเนี่ยไปพยายามวิเคราะห์เพื่อให้สิ้นทำลายความเป็นตัวเราเนี่ย
แล้วปล่อยไอ้ตัว
ไอ้ตัวเรามันไม่มีไงพอเราไปจะให้ทำลายความเป็นตัวเรามันเลยกลายเป็นว่า มีตัวเราตั้งไว้แล้วก็เอาความคิดปรุงแต่งเป็นตัวเราไปทำลายความเป็นตัวเรา ตรงนี้สำคัญมากนะเนี่ย
ใช่ใช่ที่เห็นหลวงตาก็คือไอตอนที่มันผู้รู้มันขึ้นมาปรุงแต่งแล้วเห็นตรงนี้ของมันเนี่ยเราไม่ต้องกระโดดเข้าไปช่วยปรุงแต่ง <laughs> ไม่ต้องกระโดดเข้าไปช่วยแยกแยะไง
ใช่แต่เราแยกแยะเพื่อทำลายความตัวเราเนี่ย
ก็ให้มันปล่อยมันเป็นธรรมชาติไงใช่
เราพยายามแยกแยะทำลายความเป็นตัวเราไปเป็นผู้รู้เนี่ยเราพยายามแยกแยะ ตอนนี้เหมือนอย่างเงี้ยหลวงตาเปรียบเทียบบ่อยเหมือนที่บอกว่าผีเนี่ยกลางวันเดินไปได้พอตกกลางคืนบอกให้เดินออกไปตรงนี้หน่อยไม่กล้าไปกลัวผี
เห็นแล้ว
ไหนพาหลวงตาไปชี้หน่อยที่มีผีเปล่าชี้ไม่ได้ ชี้ว่าผีไม่เนี่ยแต่กลัวนะมันมืดไม่กล้าเดินออกไปไหนพาหลวงตาไปดูหน่อยหลวงตาอยากจะเห็นว่ารูปร่างเป็นยังไงชี้ได้ไหม ไม่ได้แต่ปรุงว่ามันมีผีอยู่ตรงเนี้ยมันมืดไม่กล้าไป ไหนพาหลวงตาไปดูนี่มีผีไหม ชี้ไม่ได้ไปดูแล้วไม่มี แต่ผีมันอยู่ในใจ แล้วก็แต่หลวงตา ช่วยไป อะไรนะช่วยไปทำให้ผีมันหายไป หลวงตาไปช่วยทำให้ผีมันหายไปหรือเราก็พยายามพุทโธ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 เพื่อให้ผีมันหายไปกลัวผีเพื่อให้ผีหายไป ก็ผีมันไม่มีตัวแต่เราไปปรุงขึ้นมาว่าผีมันมีตัวพอให้ชี้มันก็ไม่มีแต่เราปรุงผีไม่มีตัวพอเราปรุงผีมันมีตัวผีมันก็อยู่ในใจเราแล้วเราก็กลับไม่เห็นว่าเนี่ยผีมันไม่มีหรอกแต่เราปรุงตัวเราเนี่ย เป็นตัวขึ้นมาปรุงผีเป็นตัวขึ้นมาแล้วเราก็หาวิธีกำจัด
มันจะไปทับกันไปเรื่อยๆ
ตัวเรากำจัดผีตัวเรากำจัดผีให้ได้ถ้าอย่างเนี้ยมันก็ซ้อนกันไปแล้วมันจะไปทำลายผีได้ไงก็เพราะว่าผีมันเกิดจากเราปรุงพอเรายิ่งพุทโธมันก็ยิ่งกลัวผีเรายิ่งพุทโธจะไปทำลายผีมันก็ยิ่งกลัวผีเพราะว่า
ใช่ ใช่มันทับกัน ใช่
ความเป็นผีมันตั้งเป็นตัวตั้งไว้ในใจเราก็ตัวเราเนี่ยมันตั้งไว้ในใจเรามันไม่มีตัวแต่เราไปหาวิธีทำลายความเป็นตัวเรา มันก็เลยหลงซ้อนหลงไปเรื่อยๆแต่เนี้ย เข้าใจไหมอย่างเงี้ย
พับกัน อาทิตย์หน้ามากราบใหม่
อ้าวตอนนี้หายไปนานแล้วเนี่ยศิษย์เก่าศิษย์แก่ เก่าแก่ยังไม่แก่เนอะอ้าว
คือแต่ คือแต่ละวันเนี่ยค่ะการที่จะกำหนดรู้ว่า รู้ มันบางทีมันไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องรู้อะค่ะ คือวันหนึ่งก็ทำไปเป็นชีวิตประจำวันปกติ ไม่ได้ดูว่าอาการของ สิ่งที่ถูกรู้คืออะไรคือ มันจะต้องดูมันจะต้องตั้งสติ
จะต้องทำความเข้าใจตรงนี้กัดจิตจดจ่อตรงที่ว่าเมื่อกี้นะที่สะเทือนใจจนถึงเราร้องไห้เนี่ย
ตอน ค่ะ
ตอนที่เมื่อกี้อธิบาย ให้โยมเมื่อกี้เนี่ยเราจะต้องเอาตรงนี้ไปกัดติดจดจ่อทบทวนความเข้าใจตรงนี้ อย่าให้หลุดออกไป เพราะตรงนี้คือที่มันสะเทือนถึงใจเราแล้วเราอย่าปล่อยผ่าน เราต้องไปทบทวนไม่ใช่ว่าไปจำอารมณ์นะ
ค่ะ
ไปทบทวนความเข้าใจตรงนี้ที่ว่า ไอ้คำพูดตรงไหนอะทำตรงไหนที่มันกระแทกใจเราอะ เราตรงนี้เราต้องกัดติดจดจ่อเลย เอามากัดติดจดจ่อทบทวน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 นะอย่าอยู่โดย ไปเรื่อยๆแล้วตรงนี้มันจะ ทำให้มันกระแทกใจเราทำให้ความทุกข์ในใจทั้งหมดแล้ว เราเข้าใจถึงสัจธรรมความจริงความทุกข์ในใจก็จะหายไปคือมันหายโง่อย่างเดียว ที่เราเนี่ยไม่มีตัวตนแต่เราไปยึดได้มีตัวตนแล้วเอาตัวเราไปยึดนู่นยึดนี่มันเลยทุกข์นะ ทุกข์เพราะความโง่อย่างเดียวคืออวิชชา วิชาคือหายโง่ มันจึงต้องไปทบทวนนะเพราะว่าหายโง่คือเราคิดผิดๆเราก็เปลี่ยนมาเป็นความคิดได้ถูกต้องตามพระสัทธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างที่หลวงตาสอนไปเมื่อกี้เนี่ย เนาะ เดี๋ยวไฟเสียงอันนี้ก็จะตัดต่อเราส่งออกไปเราจำวันที่ให้ดีมันจะวันที่เท่านี้มันจะขึ้นเป็น
จะไปทบทวนอีกทีเจ้าค่ะ
A วันที่เท่านี้ขึ้นเป็น A ถ้าตอนบ่ายจะขึ้นเป็น B จำวันที่ วันเดือนปี เนี่ยแล้วก็วันที่เนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยออกไปแล้วก็ไปจำวันที่ไว้ว่าเนี่ยไฟอันเนี้ยเราเข้าใจตรงเนี้ยมันโดนใจเจือกถึงใจเราถึงกับน้ำตาร่วงเนี่ยเราจำวันที่วันนี้เราไปฟังทบทวนอีกทีทบทวนทบทวนเนาะฟังบ่อยๆเป็นยังไงไม่ต้องส่งไม้ใครเราแน่ๆ
เจ้าค่ะ
อาจารย์สอนโยคะใช่ไหมอาจารย์สอนโยคะนี่อาจารย์สอนโยคะด้วย
โอ้ย นั่งแล้วมันเมื่อยค่ะท่านอาจารย์ก็คงไม่มีอะไรเพราะว่าฟังแล้วก็ คิดว่าคงต้องไปปฏิบัติต่อแล้วต้องมาถามพระอาจารย์นะคะเพราะว่า นั่งไปก็อาจจะเบื่อเมื่อยยัง ได้แต่นั่งแช่เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ บางอารมณ์อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราฝึกโยคะเนี่ยเราเจ็บเนี่ยเราทนไม่ไหวแต่เราก็บอกว่า ไหนดูซิความเจ็บมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเราจะนั่งได้ทน มันก็จะ ดูความเจ็บของตัวเองเนี่ยดูได้ อย่างเงี้ยไม่ทราบว่ามันเป็นการดูใจไปดูความเจ็บเราไม่ได้ยึดกับความเจ็บนั้นหรือเปล่า อย่างเงี้ยมันถูกไหมหรือเปล่าคะ
คือแปลกใจมากเลยเนี่ย ไม่ค่อยได้มาหาหลวงตานะเนี่ย แต่ไปแอบฟังธรรมที่ไหนมา
แอบฟังเหรอ
คือ อยู่ๆใน ทำท่าใจเป็นธรรมแล้วเนี่ย ไปแอบฟังธรรมปฏิบัติธรรมยังไงมา
เปล่า
ฮะ
<laughs> ไม่ได้แอบค่ะ ก็อยู่ก็คุยกันเนี่ยค่ะก็ส่วนใหญ่ก็มากับท่านติ๊กเนี่ยค่ะ
เหรอ อยู่ๆทำท่าใจจะเป็นธรรมเฉยเลยแล้วที่ไม่ค่อยได้มาเนี่ย
มันอาจจะมีความทุกข์จนเบื่อแล้วก็ได้ค่ะ
อ๋อทุกข์จนเบื่อทุกข์ นี่ทำท่าใจจะเป็นธรรมนะเนี่ยใจจะเป็นธรรมแท้ด้วย เลยสงสัยมากเลยตอนที่ ไม่ค่อยได้มา ไม่ค่อยได้ฟังไหมฟังไฟมันไหม
ก็ฟังบ้างค่ะฟังบ้าง
ฟังได้อ่านไหมหรือปฏิบัติยังไงในใจ รู้ยังไงเห็นยังไงในใจเนี่ยพูดที่หรือว่าที่ว่าเนี่ยเราไปเห็นที่ว่าทุกข์จนเบื่อแล้วมันทำไมจึง มันจึงวางทุกข์ไปได้
วางทุกข์ไปนะก็มันเฉยมันอาจจะชินชาไม่รู้จะทำยังไงกับมันแล้วเราก็ปล่อยมันไปเฉยๆอย่างนั้นนะคะไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรก็ บางทีอาจจะเห็นความทุกข์เห็นอะไรแล้วเราก็เบื่อไปเองเราไม่อยากจะทำอะไรนะ มันบังคับใครไม่ได้อะ
เนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ย เราบังคับใครไม่ได้สุดท้ายก็บังคับร่างกายเราก็ไม่ได้ไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายไม่ให้เจ็บปวดเมื่อยเราก็จะบังคับไม่ได้แล้วเราก็บังคับจิตใจก็ไม่ได้ บังคับจิตใจของเราเองก็ไม่ได้เพราะว่าให้มันดีตลอดเวลาอย่าให้มันไม่ดี มันก็ทำไม่ได้ ให้เห็นอย่างเงี้ยว่าบังคับอะไรไม่ได้ทุกอย่าง เมื่อเห็นว่าบังคับอะไรไม่ได้ทุกอย่างมันก็จะสิ้นยึดเขาเรียกว่าปล่อยวาง หัวใจคำสอนพุทธเจ้าพระสัทธรรมคำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย อยู่ที่คำนี้แน่ วาง อยู่ที่วาง เนี่ยธรรมะมีแค่นี้เองอยู่ที่วาง ยึดอะไรไว้แบกอะไรไว้หนักวางเสียแค่นี้เอง ที่ว่าหลวงพ่อชาสุภัทโทพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เคารพนับถือ ท่าน ไปสอนที่ต่างประเทศฝรั่งถามท่านว่า พุทธศาสนาว่า สอนเรื่องอะไร หลวงพ่อชาท่านก็ชี้ไปที่ก้อนหิน ชี้ไปที่ก้อนหิน เนี่ย แล้วยกก้อนหินสิ เดิมเนี่ย ถ้าไม่แบกมันเนี่ย มันก็ไม่หนัก แต่ถ้าเราแบกมันเรายึดอะไรไว้จนเป็นทุกข์ก็ต้องวาง ทุกข์เพราะยึดทุกข์เพราะแบก ถ้ารู้ว่าทุกข์ก็ต้องวาง วางแล้ว ความทุกข์มันก็หมดสิ้นไป คำสอนพระเจ้ามีแค่นี้เอง นี่ใจเป็นธรรมเพราะวางนะไม่ใช่ใจเป็นธรรมเพราะยึด แต่ก็เพราะยึดซะก่อนจึงวาง คือถ้าเราเนี่ยไม่แบกเราไม่รู้ว่าเราแบกจะเป็นทุกข์เราก็จะไม่วาง แต่ถ้าเรารู้ว่าแบกจะเป็นทุกข์แล้วเราก็จะวาง แต่นี่มีอยู่คนไปถามหลวงปู่หลีตานาคโลพระแม่ครูอาจารย์หลวงตาว่า ทำไมมันจึงวางลูกไม่ได้สักที ทำไมมันจึงวางลูกไม่ได้สักทีอย่างเงี้ยก็ไปถามหลวงปู่หลี ทำไมจึงวางลูกไม่ได้สักที ยึดลูกมากเลยแล้วก็ หลวงปู่บอกว่าไม่ต้องพยายามวางหรอก เดี๋ยวมันหนักเองก็วางเองแหละ แต่ถ้าพยายามวางแต่ยังไม่รู้ว่ามันหนัก มันหนักใจ มันหนักมันทำให้ทุกข์ใจมันก็ไม่มีใครวางหรอก ยึดอะไรจนทุกข์ใจหนักใจมันก็วางเอง ยึดขนาดยึดนิพพานนะ <laughs> อย่าว่ายึดลูก <laughs> ยึดนิพพานเนี่ยยังทุกข์เลยหนักมากเลย ถ้ารู้ว่ายึดนิพพานเป็นทุกข์เขาก็จะวางเอง พุทธเจ้านะ ยังยึดนิพพานจนเป็นทุกข์นะ พุทธเจ้าเนี่ยยึดนิพพานจนเป็นทุกข์ พอพุทธเจ้ารู้ว่ายึดนิพพานจะเป็นทุกข์มันหนักมากแล้วหมดหนทางไปหมดหนทางมาแล้วพุทธเจ้าจึงวางนิพพานเลยนิพพานเลยจิตมันเป็นธรรมดีมากเลยว่าวางนี่เองวางก็ต้องเห็นว่าอย่างนี้แหละ เห็นว่า อะไรก็บังคับก็ไม่ได้สักอย่างเดียว อย่าว่าแต่ภายนอกบังคับก็ไม่ได้เลยแม้แต่ร่างกายเราก็บังคับเขาไม่ได้อย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตาย จิตใจเราเราก็บังคับเขาไม่ได้ให้มันดีตลอดอย่าให้ไม่ดี ถ้าเราเห็นว่าอะไรแล้วก็บังคับไม่ได้เลย เราก็ไม่ยึดอะไรมาให้เป็นทุกข์อีกต่อไป เราจะอยากให้ลูกดีอย่างใจเราตลอดไปอยากให้ก็เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ เราก็จะบังคับเขาไม่ได้ จะอยากให้เขาเป็นได้อย่างใจเราไม่ได้ แต่เราอยากให้ทุกอย่างเป็นได้อย่างใจเราได้มันก็ไม่ทุกข์สิ มีแต่ทุกข์เท่านั้นเนี่ยที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรดับไปพอเราบังคับก็ไม่ได้มันจึงเป็นทุกข์ชีวิตมันจึงเป็นทุกข์ นั้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นเนี่ยเกิดมามีแต่ทุกข์ก็ทุกข์เพราะบังคับอะไรไม่ได้ถ้าบังคับอะไรได้ก็บังคับให้สุขอย่างเดียวไม่ต้องทุกข์มันบังคับไม่ได้เพราะความวางอ่ะเนี่ยที่แบกภาระมาทั้งมวล มันถูกปล่อยวางไปความทุกข์ทั้งหลายก็มาลายไปหมดสิ้น เหมือนยึดไว้เหมือนกับแบกภูเขาทั้งลูกก็ปล่อยวางลงไปความทุกข์ความหนักใจก็มาลายจาก นะสาธุดีแล้ว ไม่เจอกันนานก็เป็นธรรมได้เก่งกันนะเนี่ย อ้าวมาไม่เห็นเนี่ยไม่เห็นส่งกันบ้านเดี๋ยวก่อนส่งกันบ้านก่อนจะต้อง
ก็หลวงตาบอกว่า จิตเหมือนกระจกเงาใช่ไหมคะ ตอนนี้ยังไม่เคลียร์ก็เลยต้องพยายามทำในรูปแบบ ก็เริ่มเดินจงกรมนั่งสมาธิเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างทางกำลัง เร่งทำความเพียรเพื่อให้ เห็นภาพชัดขึ้น ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในกายหรือในใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็พยายามทำอยู่ยังไม่มีคำถาม
ความจริง น่าจะถึงเวลาเข้าใจได้แล้วที คือธรรมชาติ แท้ๆเนี่ยมันจะเหมือนกับศาลาที่เนี่ยไม่มีอะไรเลยเป็นศาลาโล่ง ศาลานี้เป็นศาลาโล่งไม่มีกระจกไม่มีฝากั้นเป็นศาลาเปิดโล่ง แล้วก็โดยธรรมชาติอยู่ๆมันก็จะมันมีอะไรปรากฏขึ้นมา ในศาลาเนี่ยมีพวกเรามีหลวงตาเข้ามามีพระประธานมีอะไรเข้ามาเต็มหมดมีข้าวของเข้ามาเต็มแต่สิ่งเหล่านี้เรียกว่าของจรแต่ของจริงคือมันไม่มีอะไรเลยแต่แรกแต่ถ้าเราพูดถึงส่วนใหญ่ลงไปอีกก็ว่าเดิมในที่นี้ไม่มีแม้แต่วัดไม่มีทั้งศาลา แล้วอยู่ๆก็มีศาลามีวัดขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยศาลาและวัดเนี่ยก็มีมันก็มาจากความไม่มีอะไรเลยเพราะในใจแท้ๆของเราไม่มีแม้แต่ตัวใจไม่มีอะไรไม่มีตัวเราไม่มีลูกของเราไม่มีใครไม่มีอดีตไม่มีอนาคตเพราะว่าอดีตและอนาคตตัวเราลูกของเราเลยเป็นเพียงของจรเข้ามาในความไม่มีอะไร ใจไม่มีตัวใจที่เป็นห้องเหมือนห้องมีห้องกระจกมีฝากั้นใจก็เหมือนเป็นศาลาเปิดโล่งเนี่ยเป็นความไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าพูดในส่วนใหญ่ก็ไปอีกก็คือเหมือนกับจักรวาลที่ไม่มีอะไรอยู่ในจักรวาลแล้วก็มีดวงดาวดวงจันทร์ลูกโลกลอยขึ้นมาในจักรวาลทุกสิ่งมาจากความไม่มีอะไร ไม่มีแต่ตัวเราไม่มีตัวเขา ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีลูกแล้วก็สมมติขึ้นมาเพียงให้เราเห็นว่าทุกอย่างที่มันมีขึ้นมาเนี่ยคือของสมมุติทำไมจึงเรียกว่าของสมมุติเพราะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นของสมมุติไม่เที่ยง เป็นทุกข์มันเป็นทุกข์มันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ บังคับให้มันอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มันเป็นอนัตตาไม่ใช่เป็นเราเป็นตัวเป็นตนของเราไม่ใช่เป็นสิ่งที่คงที่ มันจึงไม่อาจยึดมั่นถือมั่นมาเป็นเราเป็นตัวเรามาเป็นของของเราได้นั้นธรรมชาติทั้งหมดเนี่ย มันคือความไม่มีอะไรเลยแล้วก็มีขึ้นมา สิ่งที่มีขึ้นมาทั้งภายในใจเราและสิ่งที่มีขึ้นมาทั้งในความว่างจักรวาลโลกดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เครื่องบินจรวดแมลงนกที่บินอยู่ในธรรมชาติในจักรวาลรวมทั้งพวกเราทุกคนที่อยู่บนผิวโลกที่ลอยอยู่ในจักรวาลล้วนเกิดขึ้นมาจากความไม่มี และมีขึ้นมาแล้วทั้งหมดก็ แม้แต่ลูกโลกพุทธเจ้าก็ตรัสว่า โลกใบนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องสลายไปแล้วก็เกิดโลกใบใหม่ขึ้นมาในอนาคตข้างหน้ามันทุกอย่างสิ่งที่มีย่อมไม่เที่ยงย่อมไม่เที่ยงก็กลับคืนสู่ความไม่มีดังนั้นจึงไม่มีอะไรมีอยู่จริง ที่เราจะต้องไปพยายามทำอะไรเป็นอะไรเพียงแต่ว่าไม่ยึดถืออะไร เพราะเห็นว่าเหตุใดแล้วไม่ยึดถืออะไรก็เพราะเห็นว่าทุกสรรพสิ่ง ล้วนไม่อาจยึดถือได้ ล้วนไม่อาจยึดถือครอบครองมาเป็นของของเราได้มาเป็นตัวเรามาเป็นของของเราได้ทุกสรรพสิ่งเลยแม้แต่ความไม่มีอะไรก็ไม่อาจยึดถือมาได้อย่าว่าความมีเลยความไม่มีก็ไม่อาจยึดถือว่าเป็นของของเราไม่อาจยึดถือว่าเป็นตัวเราได้เราเข้าใจแต่จะทำความจริงแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะสิ้นความหลงยึดถือให้เป็นทุกข์นั้นรูปแบบกรรมวิธีทั้งหมดที่ปฏิบัติเพื่อเข้าไปถึงความสิ้นยึดตัวเดียวถ้าเราเข้าใจตรงนี้ เป้าหมายของการปฏิบัติ นั่งสมาธิให้มากเดินจงกรมให้มาก สวดมนต์ให้มาก และรูปแบบอื่นๆทั้งหมดเพื่อวัตถุประสงค์เดียวคือสิ้นยึดคำว่าสิ้นยึดกับวางก็มีค่าเท่ากัน ถ้าไม่ยึดก็ไม่มีอะไรต้องเป็นทุกข์ไม่มีอะไรต้องวาง ถ้ายึดจนเป็นทุกข์ก็ต้องวางธรรมะมีแค่นี้เองธรรมะพุทธเจ้า ถ้าไม่ยึดก็ไม่ต้องวาง แต่ถ้ายึดจนเป็นทุกข์ก็ต้องวาง รูปแบบกับวิธีทั้งหมด เพื่อความวางในสิ่งที่ยึด แต่ถ้าไม่ยึดอะไรเลยก็นิพพาน จึงไม่ต้องวาง ไม่ยึดอะไรเลยก็นิพพาน
ตอนนี้สิ่งที่หลวงตาบอกเนี่ยเราจะทำให้ใจเราน้อมว่า เราไม่ยึดเราอะไรอย่างเงี้ยได้มันใจสอนใจตัวเองอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ก็ต้องอย่างที่เพื่อนบอกเมื่อกี้เนี่ย
ทุก
หน่อยเนาะ
จนวางเองเหรอ
ก็ทุกข์จนวางต้องเห็นว่าที่คำพูดตัวว่าวางเนี่ยไม่ได้ทุกข์จนวางนะ เพราะเห็นว่า อะไรก็ยึดถืออะไรบังคับก็ไม่ได้ อะไรก็จะบังคับให้เป็นอย่างที่ใจเราต้องการไม่ได้
ไม่ได้
จะบังคับไม่เป็นอย่างที่ต้อง
เรื่องคอยหมั่นสอนใจตัวเอง
ใจเราต้องการไม่ได้
ให้ตัวเอง
ใช่ใช่ เราต้องเบื่อหน่าย กับสิ่งที่อะไรอะไรก็ไม่สามารถบังคับให้เป็นอย่างใจเราได้จึงเกิดนิพพิทาญาณเบื่อหน่ายในสังขารร่างกายตัวตนและของผู้อื่น ว่าไม่อาจจะบังคับอะไรได้สักอย่างเดียว นี่คือคำหัวใจคำสอนพระเจ้าว่าไม่อาจจะยึดถือบังคับอะไรได้สักอย่างเดียว มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเรายึดถือร่างกายจิตใจของเราได้เราก็จะบังคับเขาได้ บังคับทุกคนได้ ร่างกายเราก็บังคับให้มันไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเราก็ทำไม่ได้ จิตใจเราจะให้ดีอย่างเดียว ไม่ให้ไม่ดีไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเห็นว่าไม่อาจบังคับได้ เห็นว่าไม่อาจบังคับได้ไม่อาจยึดถือได้ จึงสิ้นความยึดถือเรียกว่าปล่อยวาง นี่หัวใจพระธรรมมีแค่นี้ เมื่อปล่อยวางแล้วจึงพ้นทุกข์ ยึดถือจะเป็นทุกข์ นั้นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคที่หัวใจคำสอนพระพุทธเจ้าอริยสัจสี่เนี่ยที่พระเจ้าสอนอยู่ เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยก็สอนอยู่อริยสัจสี่เนี่ย ยึดก็เป็นทุกข์ ยึดก็อยากอยากก็ยึด ยึดก็อยากยึดแล้วอยากอยากให้เป็นอย่างที่ใจต้องการเมื่อไม่ได้อย่างใจต้องการก็เป็นทุกข์ เมื่อยึดก็ต้องอยาก ถ้ามัน สบาย ก็อยากให้มันสบายตลอดก็เป็นทุกข์แต่สบายก็รู้ว่าสบายไม่ยึด ก็ไม่ได้ทุกข์อะไร แต่ถ้าสบายแล้วอยากให้มันสบายตลอดไปก็ทุกข์ มันไม่สบาย อยากให้มันสบายก็เป็นทุกข์ ถ้ามันเป็นยังไงก็เห็นว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างนั้นแน่ เดี๋ยวมันก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะเป็นธรรมชาติต้องเป็นเช่นนี้เองมันเป็นอย่างนี้ เหมือนหลวงพ่อชาสุภัทโท ท่านกล่าวว่าเมื่อเราเห็นไก่เมื่อเรารู้ไก่ แต่เราอยากว่าไก่เนี่ย มันทำไมไม่เป็นเป็ด พอเราเห็นเป็ดเราก็เอ๊ะเป็ดมันทำไมไม่เป็นไก่ อย่างนี้เราก็ทุกข์ตาย ถ้ามันเป็นเราเห็นไก่มันก็เป็นไก่มันก็ไก่นี่ เราไม่ต้องอยากให้เป็นเป็ด ถ้าเราเห็นเป็ดมันก็เป็นเป็ดแต่เราอยากให้เป็นไก่ มันก็ต้องทุกข์อาการยังไงอ่ะสภาวะยังไงเรายอมรับธรรมชาติตามความเป็นจริงในสิ่งที่รู้ที่เห็นทุกปัจจุบันขณะความทุกข์ก็ไม่มีเนี่ยพุทธเจ้าตรัสกับพยะ แต่ถ้าเราเนี่ย ไม่รับรู้ อย่างสิ่งที่มันเป็น เราจะอยากฝืนความเป็นจริงในสิ่งที่รู้ในปัจจุบันขณะความทุกข์ย่อมเกิด ทุกข์พยายามฝืนความจริง พอเราเห็นเข้าใจตรงนี้เราจะเข้าใจธรรม ในบริบททั้งหมดเลย แล้วเราก็จะรู้ว่าจะนั่งสมาธิจะสวดมนต์จะพยายามเดินจงกรมจะทำอะไรให้มากๆเพื่ออะไร เพื่อวัตถุประสงค์เดียวคือ สิ้นยึด หรือยึดสิ่งใดให้เป็นทุกข์แล้วก็ปล่อยวาง แค่นั้นเอง จะพูดอะไรเอา มีคนหนึ่งอาจารย์ก็ถามอะไรไหมเพื่อนก็เป็นห่วงเอา เพื่อนก็เป็นห่วงมาเอา มาด้วยกันเอาหมดทีมเลย
ไม่ได้ปฏิบัติเจ้าค่ะ
เพื่อนก็อุตส่าห์เป็นห่วงไม่เลยนะ
ถ้าเราไม่ได้เป็นทุกข์อะไรเนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นทุกข์อะไรนี่เราต้องปฏิบัติไหมคะ
อ๋อ ไม่เป็นทุกข์อะไรจึงไม่ต้องปฏิบัติ
ถามดูว่าถ้าเราไม่ได้เป็นทุกข์อะไรแล้วเราปฏิบัติแล้วเราก็ไม่มีแรงจูงใจไม่รู้จะปฏิบัติไปทำไม
โอ้ก็ไม่
เราต้องปฏิบัตินะ
ต้องทุกข์ก็ไม่ต้องวางเลย ถ้าไม่ทุกข์ก็ไม่วางก็นิพพานแล้ว
ไม่
เพราะว่าไม่มีอะไรยึดให้เป็นทุกข์มันก็ไม่ก็เท่ากับว่านิพพานแล้วนิพพานแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วพอนิพพานแล้ว
ไม่นิพพานเลยค่ะแต่ว่าไม่รู้จะ ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่เหรอคะ
ก็ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่ายังทุกข์อยู่ อ่ะ อย่างนั้นก็แสดงว่ามันต้องมีทุกข์อยู่ ถ้าไม่ทุกข์ก็ต้องนิพพานแล้ว
ยังไม่เห็นความทุกข์ตัวเอง
มันก็ต้องอยู่กับทุกข์เพราะว่าทุกข์เราไม่เห็นทุกข์ ทุกข์เราไม่เห็นทุกข์มันก็ต้องทุกข์อยู่อย่างนี้แน่เพราะว่ามันทุกข์แล้วไม่เห็นทุกข์ เราทุกข์อยู่แต่เราไม่เห็นทุกข์ มันถ้าไม่ทุกข์ต้องนิพพานแล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่มีหรอกคนไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์มีแต่พุทธเจ้าพระอรหันต์เท่านั้นนะที่นิพพานแล้ว คือสั้นสิ้นยึดแล้วไม่ยึดอะไรให้เป็นทุกข์อีกแล้ว ถ้ายึดแล้วก็วางเสีย พอวางเสียก็ไม่ทุกข์ วางที่ใจไม่ได้ไปวางที่เขานะไม่ใช่เข้าใจผิดว่าเราต้องดูแลเลี้ยงแม่เราเลยวางแม่ไม่ดูแลเลยไม่ใช่นะ คืออย่าเอาใจไปผูกให้เป็นทุกข์ แต่ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์และถูกต้องคือทำหน้าที่ให้สมบูรณ์และถูกต้องแต่อย่าเอาใจไปยึดอะไรให้เป็นทุกข์ เพราะว่าเหตุใดเราจึงไม่ยึดอะไรเป็นทุกข์ก็เพราะเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นไม่เที่ยงหรอกพบกันก็ต้องจาก ไม่มีหรอกที่พบแล้วไม่จาก มีทุกอย่างก็ต้องพลัดพรากไป เกิดก็เพื่อตาย ไม่เกิดไม่อยากตายก็อย่าเกิดสิเกิดก็ต้องตาย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเนี่ย จะไม่ยึดอะไรได้เราต้องเห็นสัจธรรมความจริงนี้ว่ามันไม่อาจยึดถือไว้ได้ เมื่อไม่อาจยึดถือไว้ได้ จึง ไม่ยึดถือหรือสิ้นยึดถือก็พ้นทุกข์กับสิ่งนั้น พ้นทุกข์กับคนนั้น เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ เอวังก็มีด้วยประการละชนี้